สวัสดีค่ะ ออยลดาเองนะคะ วันนี้พักเรื่องวุ่นวายในประเทศแล้วไปดูในเรื่องราวของเทคโนโลยีต่างประเทศกันบ้างค่ะ จากปีที่แล้วนะคะที่ออยได้เล่าในเรื่องของ Demo ทู แล้วก็ความสำเร็จไปอีกขั้นของ Space Tourism หรือว่าการท่องเที่ยวอวกาศนั่นเอง ปีนี้ค่ะ ตลาดการท่องเที่ยวอวกาศมาแรงมากๆ มีผู้ลงเข้าแข่งขันในตลาดนี้มากมาย ที่เรารู้จักกันดีนะคะก็คืออีลอน มัสก์แล้วก็เจฟเบโซสแต่วันนี้อีกคนนึงค่ะที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ Richard Branson เขาคือใคร Richard Branson คือเจ้าของธุรกิจ Virgin ทั่วโลกเลยนะคะ คนไทยอาจจะรู้จักในนามของ Virgin Record Virgin Active แต่จริงๆ แล้วเขามีธุรกิจหลายประเภทหลายสาขามากๆเลยนะคะ และนี่เป็นหนึ่งในธุรกิจของเขาที่เกี่ยวข้องกับอวกาศชื่อว่า Virgin Galactic ซึ่งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาหรือว่าเช้าวันอาทิตย์ในอเมริกา ได้มีการปล่อยยานครั้งสำคัญของ Virgin Galactic โดยการปล่อยยานในครั้งนี้เป็นการปล่อยยานครั้งสำคัญมากๆก่อนที่ Virgin Galactic จะทำ Space Tourism แบบเชิงพาณิชย์อย่างเต็มตัว และที่สำคัญนะคะในการปล่อยยานครั้งนี้คุณ Richard Branson ก็นั่งไปบนยานกับเขาด้วย ภารกิจนี้ชื่อว่า Unity ยี่สิบสอง ค่ะ โดยบนยานเนี่ยก็จะมีคุณแบรนสันแล้วก็ลูกทีมอีก สาม คน แล้วก็นักบินอีก สอง คนนะคะ โดยแต่ละคนเนี่ยก็จะมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป บางคนก็เป็น Engineer บางคนก็เป็น Researcher แต่คุณแบรนสันเนี่ยเขาบอกว่าตัวเองเป็น Customer Experience นะคะ ก็คือเป็นตัวแทนลูกค้าในการมาเก็บประสบการณ์อย่างเต็มที่เลยค่ะ โดยยาน White Knight ของเขาเนี่ยมีความพิเศษมากๆเลยนะคะ ยานอวกาศปกติเนี่ยก็จะพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าแบบตรงๆใช่ไหมมีไอพ่น แต่ว่ายาน White Knight เนี่ยจะขึ้นคล้ายๆเครื่องบินเลยค่ะ ค่อยๆขึ้นไปบนท้องฟ้า แล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยหลังจากที่ take off ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ นาที เขาก็จะปล่อยยานตรงกลางออกมาชื่อว่า วี เอส เอส Unity วี เอส เอส Unity นะคะก็จะมีไอพ่นปึ้งขึ้นไปบนอวกาศอีกทีนึง โดยยานลำนี้นะคะเขาไม่ได้เข้าไปในห้วงอวกาศแบบไกลโพ้นนะ เขาจะอยู่แค่ตรง Edge of Space หรือว่าตรงขอบขอบของอวกาศไม่ได้ไปไกลมาก เพราะว่ายานลำนี้ไว้สำหรับการท่องเที่ยวอย่างแท้จริง ยานของเขาเนี่ยก็จะมีกระจกมากมายเลยให้นักท่องเที่ยวได้ดูวิวในห้วงอวกาศ ดูวิวท้องฟ้ารวมถึงดูวิวจากยานมายังโลกด้วยแถมบนยานนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะได้รู้สึกถึงสภาวะไร้น้ำหนักด้วย ได้ล่องลอยบนอวกาศดูวิวไปโอ้ก็ฟินเหมือนกันนะ และเมื่อท่องเที่ยวชมวิวจนหนำใจแล้วนะคะ ยานก็จะกลับมาบนพื้นโลก โดยการกลับมาเนี่ยก็จะ landing คล้ายๆกับเวลาเครื่องบินลงจอดเลยค่ะ ค่อยๆ landing มานะคะ เขาบอกว่ามีทั้ง land บนพื้นหรือว่าจะ land บนน้ำก็ได้ แต่ว่าในงานทดสอบปล่อยยานครั้งนี้นะคะ เขาก็ land บนพื้นค่อยๆ land มาเลยค่ะ ตอนดูเนี่ยก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเขา land มาแบบเร็วมากแล้วก็ค่อยๆจอดค่ะ ซึ่งเขาก็ได้ลงจอดโดยสวัสดิภาพนะคะ ถือเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของ Virgin Galactic เลย ยินดีกับคุณ Richard Branson ด้วยนะคะ แล้วก็ยินดีกับเราชาวโลกนี่แหละค่ะ ที่การท่องเที่ยว Space Tourism เนี่ย ใกล้เข้ามาอีกขั้นหนึ่ง ปกติเวลาเราพูดถึงการขึ้นยานอวกาศเนาะก็จะรู้สึกว่าไกลตัวว่าชีวิตนี้เราคงยากค่ะ ที่จะได้ขึ้นไป แต่ครั้งนี้ค่ะ ความเป็น Virgin กับธุรกิจเชิงพาณิชย์เนี่ยเขาเก่งมากๆ เพราะฉะนั้นคนทั่วไปเนี่ยไม่ไกลเกินฝันแล้วนะ ที่จะได้ท่องเที่ยวอวกาศ ถึงแม้ตอนนี้ในตลาด Space Tourism นะคะ ยังจะเป็นตลาดของคนที่ชอบความผจญภัย คนที่อยากหาความตื่นเต้น และก็ต้องมีเงินนะคะ แต่ว่าออยเชื่อว่าในอนาคตถ้าเกิดตลาดตรงเนี้ยมันแพร่หลายมากยิ่งขึ้น ราคาก็ต้องลดน้อยลงอย่างแน่นอน แล้วก็เข้าถึงคนหมู่มากยิ่งขึ้นค่ะ ออยก็หวังว่าชีวิตนี้ออยก็จะได้ขึ้นสักครั้งหนึ่งเหมือนกันนะ ซึ่งการท่องเที่ยวอวกาศเนี่ยกระแสตอบรับดีมากๆ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ ที่บริษัทก่อตั้งขึ้นมา เขาก็ขายตั๋วไปกว่า หกร้อย ตั๋วแล้วนะ ทั้งๆที่ยังไม่เคยพา customer บินเลย ให้ทายว่าตั๋วใบหนึ่งราคาเท่าไหร่ ตั๋วราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ เจ็ดแปด ล้านเองเนาะ <laughs> ก็ถือว่าแข่งขันกันอย่างดุเดือดเลยนะคะ ในตลาดของธุรกิจ Space Tourism นี้ อย่างที่ออยบอกว่ายักษ์ใหญ่หลายเจ้าเนี่ยเขาก็กำลังทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นอีลอน มัสก์ เจฟ เบโซสเนี่ย จริงๆแล้วก่อนที่จะมีประกาศการ launch ในครั้งนี้นะคะ คุณเจฟ เบโซสเจ้าของ Blue Origin เขาได้มีการประกาศก่อนว่าในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม เขาจะมีการปล่อยยานโดยจุดประสงค์เดียวกันเลยค่ะ เพื่อ Commercial Space Tourism เหมือนกัน แต่ว่าเหมือนกับคุณแบรนสันเนี่ยเขาจะมาตัดหน้านะคะ เพราะว่าเขาประกาศทีหลังแต่ว่า launch ก่อนซะงั้น ซึ่งคุณแบรนสันเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะคะ ที่เราปล่อยยานเดือนเดียวกันเลย เพื่อนๆเชื่อกันหรือเปล่าคะว่าเป็นเรื่องบังเอิญ ก็เชื่อไม่เชื่อคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แต่ออยแอบบอกก่อนว่าจริงๆแล้วทาง Virgin Galactic เนี่ยเขา schedule วันปล่อยยานในครั้งนี้จริงๆแล้วหลังวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนะ แต่ว่าหลังจากคุณเจฟเบโซสได้ประกาศเรื่อง ยี่สิบ กรกฎาคมออกมา เขาก็มาประกาศขอเลื่อนวันเป็นวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม อืมอีกเรื่องนึงที่ออยอยากจะฝากไว้นะคะ หลังจากที่ออยดูคุณแบรนสันแล้วรู้สึกว่าแบบโอ้ได้รับแรงบันดาลใจมากๆเลย ก็คือเขาบอกว่าในตอนเด็กๆนะคะ เขาฝันมาตลอดว่าเขาอยากจะขึ้นไปบนอวกาศ อยากขึ้นไปบนท้องฟ้า และในวันนี้ค่ะ ในวัย เจ็ดสิบ ปี เขาทำได้แล้วค่ะ ซึ่งถ้าเขาทำได้หมายความว่าเราในฐานะมนุษย์คนนึงเนี่ยจะทำอะไรก็ได้นะคะ วันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกกับโลกเทคโนโลยี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะคะ สวัสดีค่ะ
To all you kids down there, I was once a child with a dream, looking up to the stars. Now I'm an adult in a spaceship with lots of other wonderful adults looking down to our beautiful, beautiful Earth. To the next generation of dreamers, if we can do this, just imagine what you can do. Yay!
Come on out, Richard.